เป็นคลิปที่ใครหลายคนรอคอยนะ เดี๋ยววันนี้จะพาหุงข้าว หลายคนสงสัยว่าหม้อหุงข้าวมันตั้งเวลามันตั้งยังไง เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ข้าวก่อน หุงให้ดูเลย ที่ญี่ปุ่นมันจะมีถ้วยตวงข้าวเนี่ย ซึ่งมันเป็นมาตรฐานของหม้อหุงข้าวแต่ละรุ่นอยู่แล้ว วันนี้จะหุงแค่หนึ่งถ้วยก็พอ จะทำการล้างนะ น้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำเย็นก็ได้นะในการล้าง เทน้ำออกหนึ่งรอบ จะวนแบบว่าวนสวนกันไปสวนกันมาแบบนี้ อันนี้ล้างประมาณสามน้ำแหละ อันนี้น้ำที่สาม ประมาณนี้ คือข้าวญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่ได้ใช้วัดหนึ่งข้อนิ้วเหมือนที่ไทยนะเธอ ที่ให้ดูช่วงแรกก็คือถ้วยตวงของเขาใช่ไหม อันนี้มันเป็นชิโรโกเมะก็คือข้าวขาว หนึ่งถ้วยตวงก็เท่ากับหนึ่ง อันนี้คือหนึ่งถ้วยตวง สองถ้วยตวง สามถ้วยตวง สี่ ห้า ก็ว่าไป อันนี้มันได้สูงสุดถึงห้าถ้วยตวงนะ เราทำหนึ่งถ้วยตวงใช่ไหม น้ำก็จะประมาณนี้ อันนี้ใส่น้ำน้อยลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ชอบข้าวแฉะนะ เอาไปหุงกันค่ะ ใส่หม้อหุงข้าวเลย ปิดฝาปุ๊บ ได้เวลาตั้งเวลา ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มนะคะ 5 ทุ่ม หม้อหุงข้าวก็ 5 ทุ่มเช่นเดียวกัน อาจจะต่างกันนี่ 1 นาที 5 ทุ่มเช่นเดียวกันนะ โยยาคุก็คือเป็นจองเวลาว่าเราจะให้มันหุงเสร็จกี่โมงใช่ไหม บ้านนี้ก็จะมีเวลาตั้งไว้ปกติก็ 10 โมงกับ 6 โมงครึ่ง 6 โมงเช้านะคะ ก็กระพริบแบบนี้เพื่อให้เราแน่ใจว่าเราจะเอาเวลานี้ แล้วก็กดหุงเลย นี่ก็จะขึ้นไฟโยยาคุตรงนี้ แปลว่าเราจะให้มันหุงเสร็จ 6 โมงเช้า คงจะเป็นคำตอบแล้วนะคะสำหรับคนไหนที่ เฮ้ย หม้อหุงข้าวมันตั้งเวลาหุงข้าวยังไง ก็นี่เลยค่ะ เทคโนโลยีมันไปไกลแล้วนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเก่ามากแล้ว จะ 10 ปีแล้วค่ะ ใช้มาเนี่ยจะ 10 ปีแล้ว ซึ่ง ณ ปัจจุบันนะคะ เทคโนโลยีมันไปไกลมากกว่านี้แล้ว มันอะไรได้เยอะมากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็รุ่นเก่าแล้วเธอ แต่จับเวลาได้อยู่นะ ต้องรีบตื่นมาหุงข้าวเลยไหม ไม่ต้องนะคะ ก่อนนอนก็คือทำไว้เลย ก็เป็นวิธีการแช่ข้าวไปในตัวด้วยนะคะ เพราะว่าบ้านนี้จะใส่ข้าวไปปุ๊บใส่น้ำโน่นนี่นั่นแล้วกดหุงเลยไม่ได้ ผัวไม่กินค่ะ หุงข้าวใช้เวลาหุงข้าวจริงๆ แค่ประมาณ 60 นาทีนะคะ ก็คือ 1 ชั่วโมงนั่นแหละ เนี่ยเดี๋ยวประมาณตี 5 ครึ่งน้องก็เริ่มทำงานแล้ว ก็จะไปหุงเสร็จ 6 โมงครึ่งพอดีนะจ๊ะ